วันนี้มะเร็งร้ายมันเกาะกินประเทศเราจนยากจะเยียวยา มันต้องการคนที่กล้าหาญเด็ดขาด และไม่มีปณีประนอมกับความชั่วแต่ถ้าคุณเนี่ยไปรอไอ้พวกสร้างภาพพูดดีทำชั่วเนี่ยไม่มีประเทศนี้ไปไม่รอดหรอกครับถ้าผมเลือกตั้งตอนนี้แล้วได้นักการเมือง เดิมๆเข้ามาใครจะรับผิดชอบก็มึงไงก็มึงไง <laughs> ก็มึงไงเฮียยังจะถามอีกใช่ไหมประชาชนฝากความหวังไว้ แต่วันนี้คนที่ดึงให้มึงเป็นนายกก็คือก็คือไอ้นักการเมืองที่มึงปฏิวัติเข้ามานั่นแหละจำได้ไหม ขอเวลาไม่นานจะทำตามสัญญามันทำสักเรื่องหรือยังนะครับมันทำสักเรื่องหรือยัง ขอเวลาไม่นานจะคืนความสุขให้เธอประเทศไทยเนี่ย ทำสักเรื่องหรือยัง ประชาชนเรียกร้องเลือกตั้งจะรีบเลือกไปทำไมยังเขียนรัฐธรรมนูญไม่เสร็จถ้าเลือกตอนนี้แล้วได้คนขี้โกงกลับมาจะทำยังไงใครจะรับผิดชอบวันนี้เป็นไงเห็นหรือยัง กูรอมึงห้าปีได้เฮียอะไรขึ้นมามั่งอ่ะก็ได้หน้าเดิมๆหรือเปล่าล่ะนั้นผมไม่เชื่อน้ำลายหน้านี่หรอกครับผมไม่เคยเชื่อน้ำลายมันหรอกมันพูดเฮียอะไรนะเอาศูนย์คูณครับไม่ต้องหารนะ เอาศูนย์คูณเลยครับไอ้เฮียนี่พูดอะไรนะศูนย์คูณไปเลยวันนี้คนทำคลิปด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยไหมครับ ความเกรงใจไม่เหลือเลยในหมู่ประชาชนครับเด็กหนุ่มเด็กวัยรุ่นแม่งโพสต์ด่าโพสต์อะไรกันเต็มไปหมดแล้วครับจะมีใครด้านขนาดนี้ครับประเทศนี้ไม่ต้องผูกขาดรักชาติหรอกครับทำไม่ได้ก็ไปซะแค่นั้นเองมันโกงเขาตั้งแต่เข้ามาไงยึดอำนาจกันมานี่คือการโกงชนิดหนึ่งแล้วครับเขียนกติกาเอื้อตัวเองใช่ไหม แต่งตั้งตัวเองอีกแต่งตั้งพรรคพวกตัวเองอีกนั้นคนคนนี้นะใครจะยกย่องก็ยกย่องไปแต่ไม่ใช่ผมแน่มีคนบอกไอ้นี่พูดแล้วต้องหารร้อยกูไม่ต้องหารกูคูณให้เลยนะศูนย์คูณมากเลยจบคือมึงไม่ไม่มีอะไรหรอกมึงพูดอะไรก็พูดไปเถอะกูศูนย์คูณหมดศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ใช่ไหมพี่น้องมันล้มละลายทางความน่าเชื่อถือไปตั้งนานแล้ววันนี้มันอยู่เนี่ยมันเสพติดอำนาจ โอเคไหมพี่น้องวันนี้ตอนนี้ก็เข้มข้นให้หน่อยนะครับอยู่ที่พวกเรานะวันนี้พวกคุณเลยครับต้องลุกขึ้นมาต้องไม่ปล่อยให้เด็กๆสู้ตามลำพังครับแล้วพวกคุณก็ต้องลงมือด้วยอย่าเชียร์อย่างเดียวครับเอาจริงๆนะครับผมมองไม่เห็นโอกาสที่ชนะไอ้พวกนี้นอกจากศาลเตี้ยใครล่ะครับใครล่ะครับก็พวกมันเป็นศาลเตี้ยอยู่แล้วคุณจะไปขอหวังศาลเตี้ยที่ไหนล่ะครับ คุณจะเสียสละไหมล่ะคุณกล้าผูกระเบิดพลีชีพไหมล่ะคุณบอกคุณอยากได้ศาลเตี้ยแล้วใครล่ะครับคุณก็ยังหวังรอจากคนอื่นนะนี่คุณควรจะลงมือด้วยตัวคุณเองนะวันนี้ถ้าทุกคนครับไม่รอนะครับลุยกันเองนะครับคุณไม่ต้องไปรอใครเลยพวกคุณนั่นแหละคุณนั่นแหละบอกพ่อบอกแม่บอกลูกบอกหลานบอกพี่บอกน้องแล้วออกออกมาช่วยกันลุยไม่ใช่ปล่อยเด็กๆสู้ตามลำพังวันนี้เด็กๆแม่งโดนคดีกันจนแทบจะไม่ไหวแล้วคุณด้วยใช่ผมทำอยู่แล้วล่ะครับ ผมก็ทำตามในสิ่งที่ผมถนัดผมไม่เคยนิ่งดูดายคุณเห็นไหมครับ ทุกวันนี้ผมก็ทำอยู่ไม่ใช่เหรอ การทำนะครับคนเรานะมันความถนัดไม่เหมือนกัน วันนี้ผมสามารถสร้างนักคิดในวันไม่รู้กี่ร้อยคนข้อความบทความที่ผมพูดผมเขียน มันสร้างประโยชน์มากมายมหาศาลถ้าคุณบอกผมไม่ออกไปชุมนุมกับเด็กๆผมไม่ได้ทำเนี่ยส้นตีนนะครับถ้าผมโดนคดีผมจะมานั่งพูดแบบนี้ได้ไหมล่ะไปนั่งอยู่ในคุกจะไลฟ์สดได้ไหมล่ะครับถ้ามาบอกว่าผมมึงคุณไม่เห็นทำอะไรเลยวันๆแต่พูดอ่ะแล้วกูพูดมีประโยชน์หรือเปล่าล่ะครับบางเรื่องที่ผมทำคนก็อาจจะไม่รู้ก็ได้เพราะมันไม่ใช่เรื่องน่าโชว์เท่าไหร่นะแล้วบอกคุณทำอะไรบ้างอย่าพูดคำนี้กับผมครับคนรู้จักคนรอบตัวผมรู้ดีว่าผมทำอะไรบ้างเรื่องบางเรื่องมันอาจจะไม่ได้ไปโฆษณาให้ใครดูแต่ผมนั่งพูดตรงนี้ยังไงก็ดีกว่านั่งอยู่ในคุกนะเรื่องบางเรื่องมันเสี่ยง ถ้าคุณมาเรียกร้องมาร์กมาเลยจะเป็นชุมนุมกับเด็ก เด็กก็ทำได้ดีอยู่แล้วทำไมต้องไปแย่งซีนเขาล่ะครับถ้าผมไปแล้วทำให้มีคนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งล้านคนผมไปวันนี้เลยป่ะ กูยอมติดคุกถ้ากูไปแล้วมีคนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งล้านคนให้เด็กกูไป แต่ผมไปมันก็ไม่ได้ทำให้คนเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่นะมึงยังจะมาเรียกครับออกไปดิออกไปดินี่จะพูดอยู่บ้านไอสัตว์กูออกไปไม่รู้กี่รอบแล้วคดีมาไม่รู้กี่คดีแล้วกูยังเคลียร์ไม่จบเลย นั้นบางทีการทำของเราเนี่ยมันทำได้หลายรูปแบบไม่ใช่ว่าแม่งกูจะต้องลงถนนอย่างเดียวไอ้ชิบหาย ไอ้บางคนที่ด่าผมถามว่ามึงก่อนจะด่ากูมึงมึงไปถามตัวมึงเองก่อนมึงเดินไปส่องกระจกแล้วถามไอ้คนตรงหน้ามึงก่อนไหมมึงทำอะไรที่มันเทียบเท่ามาร์กมันบ้างหรือยังที่จะไปด่ามันอ่ะ ถ้ามึงยังไม่มีอะไรเหนือกูมึงอย่าพูดมากกูรำคาญ นะก่อนที่จะวิจารณ์ผมนะมึงเดินไปส่องกระจกกันก่อน ว่าชีวิตคุณมีอะไรเหนือผมบ้างแค่นั้นแหละครับและก่อนที่จะมาบอกผมมึงทำอะไรบ้างดีจะด่าคนในทางทีวีมึงก็ถามตัวมึงเองก่อนแล้วกัน นะมึงเดินไปส่องกระจกแล้วก็ถามตัวมึงเองก่อนนะ ถ้ามึงเหนือกูเดี๋ยวมึงมาสั่งกูเดี๋ยว ทำไมผมยอมฟังพญาไม้นะครับทำไมผมยอมฟังนะทำไมบางคนผม พูดมาผมไม่ฟังอ่ะถ้ามึงเจ๋งกว่ากูทำไมกูจะไม่ฟังมึงล่ะ แต่มึงยังไม่มีเหี้ยอะไรเหนือกูบางคนมันสอนผมอย่างนั้นสอนอย่างนี้ผมกดเข้าไปดูในโปรไฟล์สัตว์วันๆแม่งโพสแต่รูปโป๊พร่ำเพ้อพรรณนาตามหารักแท้ประชดประชันชีวิตตัดพ้อต่อว่าผู้หญิง คนอย่างนี้จะมาสอนกูไอ้เหี้ยอย่างเมื่อเช้าเซียนพระ ไอ้สัตว์กูกดเข้าไปมึงแม่งมีแต่โพสขายพระไอ้เหี้ยแล้วมาสอนกูเนี่ยนะ พระกูกูไม่ขายสักองค์เนี่ย ผมแล้วผมเป็นคนที่หยิ่งยโสผมเชื่อมั่นในตัวเองคนที่จะเอาชนะผมได้คือต้องมึงต้องเจ๋งกว่ากูท่านเอง คนที่ผม เชื่อฟังมีอยู่ไม่กี่คนในประเทศนี้ ที่พูดแล้วผมยอมฟัง ผมก็ไม่สัญญานะว่าพี่ผมฟังพี่นะแต่ว่าเรื่องบางเรื่องผม อาจจะไม่เชื่อนะใครพูดผมว่าผู้หลักผู้ใหญ่สอนผมฟังหมดแล้วครับไม่เถียงนะครับ แต่ผมอาจจะดื้อตาใสนะพี่ แล้วพี่อย่าโกรธผมโตอายุขนาดนี้นะผมยินดีฟังคำสั่งสอน แต่เชื่อไม่เชื่อขอผมคิดเองนะครับและนี่แม่งคนแม่งไอ้เหี้ยใครก็ไม่รู้ไม่เคยรู้จักกันแม่งมาสั่งผมพิมพ์มาเฮียต้องอย่างนั้นเฮียต้องอย่างนี้ไอ้สัตว์มึงเป็นใครวะ มึงรำคาญไงด่าไปหลายคนไอ้สัตว์มึงอย่ามาสอนกูเลยสัตว์มึงไปทำตัวมึงเองให้ให้เหนือกูก่อนแม่งมาสอนเฮียต้องอย่างนั้นเฮียต้องอย่างนี้เฮียควรอย่างนี้เฮียแบบนี้กูกดเข้าไปดูในโปรไฟล์มึงโลไอ้ส้นตีนนะครับ แม่งชีวิตมึงไม่มีส้นตีนอะไรมึงมาสอนกูเนี่ยนะโคตรตลกเลยนะครับวันนี้ที่ผมพูดผมก็บอกให้ผมพูดได้คิดนะไม่ได้พูดได้เชื่อนะ ผมพูดไปแล้วคุณก็เก็บไปคิดแล้วกันอะไรดีก็ไปใช้อะไรไม่ดีก็โยนทิ้งตอนไหนอยากฟังก็ฟังตอนไหนไม่อยากฟังก็กดข้าม ว่างก็ฟังไม่ว่างก็ไม่ต้องฟังอยากฟังเมื่อไหร่ก็ไปกดดูย้อนหลังก็แค่นั้นเอง ผมไม่เคยบังคับใครเลยมึงจะมาอะไรชีวิตกูต้องมาสั่งกูต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ไอ้เหี้ยน่ารำคาญโควิดยาวหรือสั้นโควิดเนี่ยนะมันไม่ยาวหรอกถ้ามีวัคซีนมันก็จบมันก็จบแล้วแค่มีวัคซีนฉีดวัคซีนแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติแล้วนี่โรคไม่ระบาดแล้วก็ทำมาหาแดกกันได้แล้วเนี่ยครับแต่ที่มันยาวเพราะจนป่านนี้ประเทศเรายังไม่ได้วัคซีนรอรอบางบริษัทพร้อมจะได้สั่งซื้อกับบริษัทนั้น แค่นี้กูก็เห็นหางแล้ว ใครกวนตีนกูบล็อกนะบอกไว้ก่อนนะโควิดหลายๆประเทศตอนนี้นะเราก็รอดูนะว่าประเทศอื่นๆที่เขามีระบาดกันเป็นแสนๆล้านๆคนนะเขาจะจัดการได้เร็วขนาดไหนเสื้อยืดมีเหลือบ้างไหม ไม่มีแล้วทำมามีน้องคนหนึ่งไม่เจ้าของโรงงานเสื้อผลิตส่งมาให้ผม สองตัวสามตัวเนี่ยแต่วันนี้ผมทำเองนะผมทำแค่คำว่าพิทบูแค่นี้นะผมไม่มีคำว่าพักนะ ผมให้ น้องที่บริษัททำครับผมจะไปแจกสมาชิกผม พิมพ์แค่คำว่าพิทบูตรงอกเสื้อดำตัวอักษรแดงแบบนี้นะ แจกสมาชิกที่มาประกวดหมา <laughs> ไม่มีคำว่าพักนะครับมีคำว่าพิทบูอย่างเดียวนะผมว่ามันใส่ตัวนี้มันเท่ไปไหนคนก็ทักผมเลยมีความคิดว่าผมทำแล้วก็แจกเฉพาะสมาชิกที่มาแข่งประกวดหมา พิมพ์คำว่าพิทบูสีแดงคำว่าพักไม่รู้จะใส่ไงเพราะมันไม่มีทางเป็นไปได้อย่างน้อยครั้งหนึ่งเคยคิดจะทำแต่ตอนนี้ความคิดนี้มันล้มไปแล้วนะไม่มีคนร่วมอุดมการณ์ ผมไม่ได้ต้องการคนเงินหนาแต่ผมต้องการคนเยอะผมต้องการสมาชิกเป็นล้านนะ ถ้าผมมีสมาชิกต้องล้านคนนะแล้วให้คนละร้อยเนี่ยผมมีเงินร้อยล้านสู้ได้สบายมากรอบแล้วใช้เงินไปแค่หกล้านแปดเองนะครับ ผมยังสามารถส่งสสเข้าสภาไปได้หนึ่งคนนะครับ เออคิดดูเนี่ยผมใช้เงินไปแค่หกล้านบาทแล้วถ้าวันหนึ่งนะมีคนผมมีคนร่วมกับผมนะผมว่าผมสามารถสร้างกำแพงกั้นพม่ากับไทยได้แล้วกันแต่วันนี้ผมยังขาดกองทัพผมก็เลยเป็นแบบเนี้ยข้างหลังเนี่ย กัปตันแจ็คสเปโร่ ซึ่งไม่มีเรือของตัวเอง เป็นกัปตันแจ็คนะครับ ไม่มีเรือของตัวเองผมเลยชอบมากตัวละครตัวนี้นะครับ บ้าๆบอๆนะครับแต่อย่างน้อยก็มีคุณธรรมนะครับเนี่ยผมชอบตัวละครตัวนี้ที่ฉากหลังบางคนเรียกผมกัปตันมาร์คสเปโร่อยู่นะครับนะวันนี้ผมขาดแค่กองทัพถ้าผมมีกองทัพเมื่อไหร่นะผมว่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้เยอะวันนี้ผมก็ขอเป็นแบบนี้แหละศิลปินเดี่ยวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะพวกคุณถ้าอยากจะทำคุณต้องไปรวมกันเองนะ ต้องมีคนกล้าที่แสดงความเป็นผู้นำ และก็รวบรวมกำลังคนมานะครับแต่ไม่ใช่รอผมผมไม่มีเวลาขนาดนั้นนะจะมานั่งเก็บรายชื่อสมาชิกมานั่งรับโทรศัพท์อย่างนี้พวกคุณอยากทำทำเองนะ คุณเริ่มตั้งทีมคุณนะ ในหมู่บ้านในตำบลคุณนะครับ ตั้งกลุ่มพิทบูลขึ้นมาก่อนนะครับเพราะว่าการที่จะรวมคนได้มันก็ต้องมีลำดับชั้นลงไปเรื่อยๆใช่ไหมระดับหมู่บ้านระดับตำบลระดับจังหวัดระดับภาคมันถึงจะไปเป็นระดับประเทศได้จะให้ผมคนเดียวผมคงทำไม่ไหวพวกเราช่วยชาติได้ครับอยู่ที่พวกเราจะช่วยหรือเปล่านี่ครับ วันนี้ที่ช่วยไม่ได้เพราะพวกเราดีแต่พูด ดีแต่เรียกร้องแต่พวกเราไม่ยอมลงมือมันก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับ ผมว่าพร้อมเสมอนะที่จะเดินไปข้างหน้าผมก็เดินมุมอยู่ทุกวันอยู่แล้ว แต่ทำตามกำลังที่ผมมีวันไหนผมมีกองกำลังเยอะขึ้นผมก็ทำได้มากขึ้นแต่ถ้าผมไม่มีกองกำลังผมก็ได้ขนาดนี้นั้นอย่ามาเรียกร้องอะไรจากผมและการที่ผมจะไปชุมนุมกับม็อบไม่ไปกับม็อบมันก็เป็นสิทธิ์ของผมอีกเหมือนกันผมไปปุ๊บผมอาจจะโดนคดีเลยก็ได้เพราะวันนี้ผมเชื่อรัฐบาลกลัวผมนั่งไลฟ์สดมากกว่ากลัวผมไปม็อบผมนั่งไลฟ์สดอยู่ที่บ้านมันมีพลังมากกว่าการผมไปยืนอยู่ในเป็นจุดดำๆเล็กๆอยู่ในม็อบ คนอาจจะมองไม่เห็นผมซะด้วย และยังแถมยังเป็นจุดให้เขาดำเนินคดีกับผมได้อีกต่างหาก